สวัสดีครับ พูดจาภาษาภาพวันนี้นะครับ จะพูดคุยเรื่องภาพนี้นะครับ ภาพ ดอกไม้สีส้มนะน่าจะเป็นดอกชบานะครับ ผมถ่ายมา 3 ใบนะครับนี่ใบแรกนะครับ ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 นะครับ ก็พูดคุยกัน 3 เรื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของแสง เรื่องของสี แล้วก็เรื่องขององค์ประกอบภาพนะครับ ก็ไปที่แอป Lightroom เลยแล้วกัน เปิดรอแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราเอานี้ออกไปก่อนนะครับ พูดถึงการถ่าย พูดถึงแสงก่อนนะครับ แสงนะครับ ภาพแรกเนี่ยผมถ่ายที่ speed เนี่ยตรงนี้นะครับ speed shutter 1:180 วัดแสงได้ที่ f 7.1 นะครับ ผมน่าจะใช้ ไม่ใช่น่าจะใช้นะครับ อันนี้ผมใช้ที่ใช้ speed 1:180 เนี่ย ก็คือว่าผมยิงแฟลชเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ที่ ISO 200 นะครับ เมื่อยิงแสงแฟลชเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าภาพตรงดอกไม้เนี่ยก็จะสว่างแบบใบไม้เนี่ยก็สว่างด้วยนะครับ มาดูใบที่2นะครับ แสงของใบที่2นะครับ ไม่ได้ยิงแฟลชนะครับ ผมเอาแฟลชออก ผมปิดแฟลชนะครับ speed ผมเลยกระโดดไปที่ 1:640 นะครับ ไม่ได้ ตัวนี้รู้สึกจะตั้งดูที่สเกลวัดแสงเอานะครับ ว่าให้แสงพอดี แล้วก็วัดแสงที่ f4 นะครับทำไมใช้ f4 ก็เพื่อให้มันหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เดี๋ยวขอดูสักซูมดูหน่อยสิ พอใช้ระยะที่ f4 นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยใบไม้ไอ้แค่ดอกไม้นะครับ ความชัดของดอกไม้ก็ชัดไม่ทั่วทั้งภาพนะครับ เพราะว่าเราใช้ f กว้างนะครับ f4 เดี๋ยวมาดูภาพแรกหน่อยเนาะ ภาพแรกเนี่ย f ผมกระโดดไปถึง 7.1 7.1 นี่ความคมชัดก็จะทั่วถึงมากขึ้นนะครับแล้วถ้าอยากได้ภาพที่คมชัดทั่วทั้งภาพนะครับ ให้ใช้ค่า f ที่แคบๆนะครับ ตัวนี้ f กว้าง f4 นะ ชัดไม่ทั่วทั้งภาพนะครับ แล้วมาดู ISO ตัวนี้ได้ 250 ISO ที่ 250 นะครับ ผมน่าจะปล่อย auto โอ้ไม่ auto หรอก ตอนถ่ายนี่ตั้งล็อกไว้ที่ 250 เลย ถ่ายมา 2 ใบเพราะว่าจะย้ายองค์ประกอบนะครับ ภาพนี้ผมจะย้ายภาพที่ 3 นะครับ ผมจะย้ายองค์ประกอบภาพให้มันได้จุดตัด9ช่อง 2 จุดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ผมอยากให้ไอ้ดอกสีส้มเนี่ยมาอยู่ตรงจุดตัด9ช่องจุดนี้ แล้วก็ไอ้ดอกสีส้มเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับจุดตัด9ช่องจุดนี้ ภาพก็จะได้อยากได้แบบนี้เดี๋ยวนะลองก่อนอยากได้ประมาณนี้ครับนะครับ แต่ถือว่าใกล้เคียงแล้วครับ แล้วก็ถ้าครอปเข้าไปอย่างนี้นะ ก็ผมก็พอใจนะ ภาพถ่ายนี้ก็ได้แสงที่ ถือว่ายังไม่พอดีนะครับ เราก็ต้องมาเพิ่มเอาที่แอปนี่แหละครับ ขอเพิ่มนิดหนึ่งนะ เพิ่มแค่ exposure เข้าไปครับ ภาพก็สว่างขึ้นนะครับ นิดเดียวพอครับ แล้วก็ลองลดไฮไลท์ดู ลดไฮไลท์เพื่อให้รายละเอียดมันของดอกไม้ออกมานะครับ ลองดูนะ ลองลดครับ เป็นไงครับ รายละเอียดของภาพออกมาเต็มที่เลย เอาแล้วทำไมเราไม่เอานี่ลง โอเค นะครับ พอลดไฮไลท์เนี่ย detail ก็ขึ้นมานะครับ พอใจยัง ยังไม่พอใจ เอาเพิ่ม exposure อีกนิดหนึ่งให้สว่างขึ้นนิดหนึ่ง ดูตรงไอ้ตุ่มนี้ highlight clip เนี่ยไอ้ highlight shadow clip แล้วก็คลิปนิดหนึ่งแล้วก็ดัน curve ขึ้นนิดเดียว ดัน black ขึ้นครับ ความรู้พื้นฐานพวกนี้นะครับ ติดตามได้ทางช่อง Morning TV ไทยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ การใช้ Lightroom การถ่ายภาพการอะไรนะครับ ก็จะเป็น trick พวกนี้นะครับ เรามาดูภาพแรกบ้างนะ ภาพนี้ไอ้ภาพที่2ขอแต่งภาพที่2แต่งสีไอ้แต่งแสงกันนะ องค์ประกอบได้ยัง องค์ประกอบขอ crop นิดนึงอีกนิดนึงนะ จริงๆการ crop ภาพเนี่ยเป็น ถ้าทำได้น้อยไม่ทำเลยก็จะดีนะครับ ถ้าถ่ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ดี แต่คราวนี้ตอนที่ไปถ่ายเนี่ยใช้เวลาถ่ายด่วนๆมากๆนะครับ เพราะว่าไปถ่ายงานด้วย หมายถึงเป็นถ่ายงานอื่นไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายดอกไม้ แต่พอเห็นดอกไม้สวยก็ถ่ายด้วยนะครับ ก็ทำแค่นี้ก่อนครับทำ exposure กับ highlight เอา highlight ลง exposure สีก็ขึ้นนะครับ ลองลด exposure ลงเนี่ยนะลด highlight ลง สีขึ้นมาเลยครับ ต่อมามาดูภาพแรกนะภาพแรกที่ถ่ายที่ยิงแฟลชนะครับ ถ่ายที่ F7 นะ ที่ว่ามันชัดครอบคลุมทั้งภาพเนี่ย องค์ประกอบผมก็ไม่พอใจเท่าไหร่ ผมก็ขอ crop นิดนึงนะโอเค นิดเดียว แล้วก็ลด exposure ลงปึ๊บรายละเอียดมาเต็ม ลดไฮไลท์นิดนึงเพิ่ม exposure คืน คือของพวกนี้นะครับ พอทำไปทำมามันก็จะเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราลดไฮไลท์เนี่ย เพิ่ม exposure ขึ้นมานิดนึงเนี่ย มันก็จะได้งานอีกแบบหนึ่ง อยู่ที่ความพอใจนะครับ งานถ่ายภาพเนี่ย เดี๋ยวก็ลดเพิ่มblack ขึ้นมานิดหนึ่งตรง curve นะครับ เพราะว่ามันติด clipping ได้แล้วครับภาพ 3 ใบที่เราถ่ายมา ภาพแรกชัดมากหน่อยเพราะ F7 ภาพที่2นี่ F4 จะชัดเฉพาะบางจุด ภาพที่ 3 ก็ F4 เหมือนกันแต่ว่าเราขยับองค์ประกอบภาพนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องสีนะครับ สีเนี่ย ถ้าเราอยากจะเพิ่มความสดของสีนะครับ เพิ่มตรง saturation เลยครับ เพิ่มทั้งหมดเลยครับ สดก็อย่าให้มันเกินจริงนะครับ ก็กับ vibrant นิดหน่อย ก็ได้สีสันที่สดใสขึ้นมาแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเพิ่มแค่2เองนะครับ ภาพนี้ก็เหมือนกัน ภาพนี้จริงๆก็สดใสแล้วล่ะ บวกเพิ่มสัก5อันนี้เพิ่มสักนิดหนึ่ง ก็เพิ่มแสงสว่างสักนิดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพที่3มา ภาพที่3นี้ก็จะเพิ่มเหมือนกันนิดหน่อย นะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ Export เอาไป ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าสนใจเทคนิคการถ่ายภาพการแต่งภาพเรื่องของ3อย่างนะครับ เป็นเบสิกนะครับ เรื่องแสง เรื่องสี เรื่ององค์ประกอบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ